มัดรวมภาพแอฟ ทักษอรสวยจนไม่อยากละสายตา ถือเป็นนางเอกตลอดกาลสำหรับแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ วัย 42 ปี บอกเลยว่านับวันยิ่งสวยออร่าพุ่งมากเวอร์ ไม่แปลกใจทำไมหนุ่มๆหลายคนหมายปองเพียบ แถมตอนนี้เธอยังโสดอีกด้วย มักจะถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ เพราะไม่ว่าจะได้ร่วมงานกับหนุ่มๆคนไหน ก็จะกลายเป็นข่าวตลอด ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธว่าเป็นแค่พี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้น ตอนนี้ยังไม่มีใคร แต่ก็แอบมีข่าวเมาส์ออกมาว่าสาวแอฟซุ่มคุยกับหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็ไม่แปลกใจเนอะ เพราะช่วงนี้ออร่าความสวยยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย จนไม่อยากละสายตามองเลยทีเดียว และในวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนมาส่องความสวยออร่าของสาวแอฟสมกับเป็นนางเอกตลอดกาลจริงๆ เพราะไม่ว่าเวลาที่จะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรความสาวความสวยของเธอคนนี้ได้จริงๆ สวยวันสวยคืน แถมหน้าเด็กลงมาก แม้ว่าตอนนี้สาวแอฟจะอายุขึ้นเลข 4 แล้วก็ตาม ซึ่งสาวแอฟเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกตอนเรียนอยู่ชั้นม.4 โดยคนชักจูงเข้าวงการคือป้าชาลีเจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชร ผลงานชิ้นแรกคือถ่ายนิตยสารพลอยแกมเพชร และมีผลงานเป็นที่รู้จักในบทรุ้งสาวสวยในโฆษณามิสทีน และมีผลงานถ่ายโฆษณาระยะหนึ่ง แล้วแสดงละครเรื่องแรกในปี 2544 เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต ผลิตโดยบริษัท JSL Global Media จำกัด รับบทเป็นกิ่งดาวดารณีภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา และมีผลงานภาพยนตร์หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รับบทเป็นมณีจันทร์